โอ้ยังไม่อ้วนเท่าไหร่เลย กินดินเป็นแบบนี้เลยนะ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
เมื่อวานแม่นคนนี้เมื่อวาน
อืม ดูครับกินดินนะครับเนี่ย
ถ่ายท้องรู้สึกมีโต
อยู่นู่นก็ใช่นะครับ มีแต่ดินทั้งนั้นนะครับผมสวัสดีครับผมพามาเล่นกับซุ้มพระครูบุญมาแสนดีอีกแล้ว นี่เลยเจ้าแม่ใบหูอลังการ แม่สมโอ ผอมนะครับเหมือนสู้ไปเหมือนกันนะครับ แม่สมโอนะครับแต่ใบหูนี่อย่างสวยอย่างงามนะครับ สวยมากๆสำหรับใบหูนะครับ แต่หุ่นวันนี้รู้สึกว่าหุ่นจะเฟียวลงนะครับเนี่ย จะขอนะครับเนี่ยไม่ใช่อะไรหมอควานก็โยนอาหารให้อยู่นะครับ พามาเล่นกับซุ้มพี่สายันอีกแล้วครับผมวันนี้ อ่าถู ถูอ่าแจม อย่างนั้นแหละแม่สาวน้อย จัดไป ไปหัวลังการครับผม ไปหัวสวยงามมากๆอยู่ที่สูงแล้วก็มองเป็นสูงไปเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเยี่ยมเยียนนะครับกันทั้งสี่เชือกกับซุ้มพระครูบุญมานะครับผม ไปครับเชือกต่อไป นู่นเลยอ่าเยอะจนจะจำชื่อไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เยอะจนจะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับทับทิมสยามครับผมทับทิมสยามนะครับ ตาเสียหนึ่งข้างนะครับตาเสียหนึ่งข้าง ตอนนี้พ่อควานก็เริ่มให้อาหารกันแล้ว ส่วนเชือกนี้นะครับก็แม่สุภาพของเรานั่นเองนะครับ ก็ดูนะครับรอดูติดตามรับชม สิบห้าสิบหก เดือนแล้วนะครับสำหรับไปผสมพันธุ์มานะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะติดไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขนาดหมอยังการันตีนะครับบางครั้งนะครับ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ต้องรออย่างที่บอกรอนู่นเลยครับอีกหนึ่งเดือนสุดท้ายนะครับ ช่วงพฤศจิธันวานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับความเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ดูที่ ดูที่เต้าดูที่หุ่นกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปบ่อืม แม่สุภาพ ไปไหนอ้อยอยู่ใส่ บ่ ไป เดี๋ยวพาไปรับชมพระเอกหล่อของเรา นู่นเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ดูอาการก่อนนะครับ อันนี้ผมอยู่ใกล้นะครับให้ดูอาการกันก่อน นู่นเลยนะครับยืนโยก โยกอย่างมีความสุข พระเอกสุดหล่อของเรา กับพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับมาดูนะครับว่าอาการเขาเป็นอย่างไร นะครับหลังจาก วันนั้นนะครับว่าอาการเขา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมครับผม พ่อหนุ่มน้อยอ่าผมเดินเข้ามาก็จะมีโยกเตรียมรอแล้วครับเนี่ยอยู่ในกกหลักก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า ออกไปด้านนอกแล้วก็ นะครับ คนละแบบอ่าโชว์แล้วครับเริ่มจะโชว์แล้วครับ เริ่มจะโชว์เริ่มจะตาโตใส่แล้ว เริ่มจะโชว์เริ่มจะตาโตใส่แล้วครับผม นี่ นี่ โอ้ยังไม่ อ้วนเท่าไหร่เลย
อ๋อ เริ่ม มาแล้ว
บ่
การ
แต่ท้องเขาทำไมยังแฟบๆอยู่
โอ้ย ไทยดูกินไทยดู
อ๋อ
โอ้ยดิ้นเลยตัวนี้
เออหอย
มันคือไทยรู้แต่ลูกแม่
วันนี้หนูห้อยกินหุ่น
นี่โอ้
อืม
เอาแล้ว เอาไปเลือกหาตะเล่าเว้ย ยืดโตแห้งได้กี่หัน
มันไอ้นี่ยังผอมอยู่ผมว่า
อืม
ยังแบบเบื้องขาเป็นยังไง
อืม
เบื้องขาเลี้ยว
มันยืดเขาจังบอกเนี่ยว่ามันยืดโตแห้ง
อืม
เขาเห็นเมื่อวานเราขี่หูได้สูงแห้งเลยว่ะ
กินดินอีกแล้วนะครับพ่อหนุ่มของเรา เล่นกินดินอีกแล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับดินนะ แต่มูลเขาพี่ยันก็ไปดูนะครับเมื่อกี้
นี่มาบึ้งมาบึ้ง
ไหน
เอามาบึ้งเลยเอ้า
มูลนะ
ครับนี่หลักฐานเขานี่
อืม
นี่เป็นนี่
โอ้ กินดินเป็นแบบนี้เลยนะ
อ่านี่
มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ครับเมื่อวานย่างเลยนี้เมื่อวาน
อืม
แข้งกินดิน
ดูครับกินดินนะครับนี่
มันจะถ่ายทองมันจะยืดโตครับ
นู่นก็ใช่นะครับ
เอาละครับเอา
มีแต่ดินทั้งนั้นนะครับผม
ครับมาเลย
นี่แหละครับผม พ่อหนุ่มน้อยของเรา ล่อดินเข้าไปนะครับนี่
นี่เลย
ทำให้ถ่ายท้องนะครับผมถ่ายท้องแล้วก็ บางท่านอาจจะมองว่าน้องไม่สบายนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผมก็คือ
ยืดตัว
ยืดตัวของเขานะครับ
ครับ
เขาจะได้ยืดตัวนะครับจะโตเป็นหนุ่มนะครับ
ใช่
พูดง่ายๆนะครับ
แห้งแล้ว แต่ว่าน้อยๆท่านี้เนาะ
อืม
ว่าน้อยๆท่านี้นี่โอ้ย ลงแล้ว
สูงเอาสูงเอาเลยปัตตานี
ครับ
ดื่มเอาดื่มเอา
โอ้
โอ้
บ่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 สั่งบ่สบายมันสิบ่กินหยังเลยนะนาย
มอง อ๋อ
มันสิบ่กินหยังเลยตัวนี้แตะแต่อย่างเดียวเฮ็ดหยังกินอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับถ้า
กินดินแต่แต่แต่กินหญ้าแห้งกินหญ้าแห้ง
ถ้าช้างไม่สบายก็เบื่ออาหารไปเลยครับ เหมือนคนนั่นแหละครับผม
แม่น ครับ
น้องนี้กินดินนะครับ เพื่อจะยืดตัวนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นะครับผม
น่าเป็นห่วงคือควาน
<laughs> น่าเป็นห่วงเป็นคือควานนะครับ ไม่มีอันจะกิน
<laughs> บ่สงสารเขาเด้เนาะความสงสารไง
นี่
เห็นมาคิดก็ก่อนบ่กินน่ะสิเนี่ยเนาะ
แมน
แต่บ่กินนี่ สามสี่หอบได้นายนั่นยาขนาดนั้น
อืม
ที่เหลือนั่นสามสี่หอบได้นายตัดมาเองนั่นนั่นกินหมดบ่มีเหลือ
อ๋อ อ๋อฝั่งนู้นนะครับ
ครับบ่มีเหลือนี่ติกินง่ายเขานี่ เห็นว่าค่อยออกแล้วนั่นค่อยออกแล้วย่าน
บ่
เออย่านจังซี่ ย่านแห้ง เขาจะยืดให้นิสัยเปลี่ยนแห้งเลยชนย่านขี้ย่านแห้ง
อืม สูงสูงสูงเร็วนะครับผม สูง
สูง
มองดูหลังนะครับ มองดูหลัง จากพื้นนะครับ
อืม
แต่ก่อนตัวไม่ขนาดนี้ นี้กินดินเข้าไปหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย
เดือนนี้สี่รอบแล้ว
น่าจะ เออ น่าจะหลายรอบนะครับ
เดือนนี้สี่รอบแล้วรอบที่สี่เดือนหน้า
ก็ อย่างที่พาไปไปรับชมเมื่อกี้ครับ
มันเงินเนาะ
มีแต่ดินทั้งนั้นนะครับผม
อืม
กินเข้าไปได้อย่างไรนะครับผม นี่นะครับ
แห้งเหม็นมันกิน
ทำให้เขา ยืดตัวนะครับ ตรงนั้นนะครับตรงที่ลอยนะครับ เห็นลอยอยู่นะครับ
อืม
ตรงนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ พามารับชมนะครับ มาดูอาการของเขาขี้อายแล้วครับผมหันหน้านี้กล้องแล้ว ไม่สู้กล้องแล้ว เดี๋ยวนะครับ
ขี้อายหรือขี้ยานเนี่ย
อยู่กับมาเห็นพ่อควานไงครับ เห็นพ่อควานนะครับเออรอรอ ว้าวเลขสิบเอ็ดเลยครับผม <laughs> ทำไมเพียวบางอย่างนี้วะหนู เพียวจริงๆนะครับ ดูเลขสิบเอ็ดกันเลยครับผมนี่ เป็นเลขสิบเอ็ดแล้วนะครับ
มันมันตอนนี้เบิ่งเบิ่งแล้วมันสิบ่อ้วนเนาะแม่ว่าบ่
ครับ
เออมันสิบ่อ้วนมันสิสูงโยงคืออาฟุก นั่น
คือคือฟุกคือมอด
แม่น ไปทำนองนั้นแหละตามนี้
อืม
ยามเช้านี่เก็บขี้เขานี่
อืมเขาทายเขาทายออกมานะมีมีไส้อีกหรือเปล่า
ธรรมดา ครับนั่นล่ะแต่ตัวนี้บ่บ่มีนาย
เออน่าจะไม่มีทรายนะครับขับถ่ายเมื่อกี้มองดูอยู่นะครับ ถ้าทรายก็จะเห็นแดงๆแต่จุดนี้ ไม่มีนะครับแต่กินได้ครับอาหารเรื่องอาหารกินได้ แต่น้อง กินดินนะครับ เพื่อจะ ยืดตัวนะครับ ดูครับดูการกินอาหารก็รู้นะครับ ว่า กินเก่งขนาดไหนนะครับผม
นั่นเอ้าอันหนาไปพุ่นละบัดนี้เอ้า
อายกล้องครับผม อายกล้องนะครับ
เอ้า
ครับ อายกล้องนะครับพ่อหนุ่มน้อยของเรา
เนาะเอ้ย บ่สู้กองเลยบัดนี้
โอ้เวลานั้นนะครับหันด่าให้ผม
เออ นี่ล่ะ เฮ้ย
หนุ่มขี้อาย ขี้อาย หนุ่มน้อยแฟนต้า ไม่ซ่าในกกหลักแล้วนะครับผม
เข้าแล้ว
<laughs> ยิ่งโตก็ อ่าฉายาเริ่มเปลี่ยนนะครับ
แมน
แต่ก่อนแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ เพราะเหตุอันใดเพราะเหตุอันใดนั้นก็น่าจะรู้ดีนะครับผม ลงช้างหลังแรกก็ฝีมือเขานั่นเองนะครับ
อันนี้บุสูนาเลยเนาะนายเดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนแต่ก่อนนี่สูนาเดี๋ยวนี้เศร้าแล้วเดี๋ยวนี้
เอามาคอยสู้ เดี๋ยววันหลังลองดูถ้าผมมาคนเดียวจะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับจอบจอบมาแต่ผมมาผมก็หาอาหารให้เขานะครับ
อันดับแรกต้องเอาอย่างให้เขากินก่อนนาย
หา อ่า ตัดหญ้าตัดอะไรแถบๆนี้นะครับให้เขา
ครับเออนั่นแหละเออตัดขาดอก
ผมตัดหมดแล้วมองมูนเขาแล้ว
เออกินหมดนะ
เออ
แค่นี้กินหมดเลย มันมีเหลือไม่ได้เขาอะไรกินเลย
งาสวยจริงครับงาสวยแป๊บเดียวสามปีตอนที่ผมมาตอนนั้นสามปีก็
อืม
ยังไม่เท่าไหร่
ตอนนี้ก็นายสามปีก่อนนาย
โอ้ย
ก็นายมาเหมือน
อยู่ที่
อ้าวหยุด
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะผมบอกเลย
ตำนี้บอก
เออนั่นแหละครึ่งต่อครึ่งเลยตอนนั้น ครึ่งต่อครึ่ง
มีหกสิบเส้นแล้วเดี๋ยวนี้วัดมวน
บ่
ครับหกสิบเส้น
ยาวหกสิบเซนแล้วครับ
อืมรอรับรอรับงานนะบัดนี้
ธรรมดาครับช้างงา
เออ
นี่
งาใหญ่ยาวเออโยงน้ำบัดนี้
ไล่แมลงครับผมไล่แมลง หายดีแล้วนะครับผมน้องนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นห่วง ก็มาอัปเดต นะครับแต่ตอนนี้ก็กินดินอีกแล้วรอดูอีกแล้วครับผม <laughs> ไม่แน่ไม่นอนถ้ากินดินเข้าไปก็จะถ่ายท้องอีกนะครับผม
อย่าให้เดินเดินเดินเสมอ
อ่าท่านใดที่อยากรับชมน้องนะครับยังไงก็ มีช่องทางนะครับสยามช้างยิ้มแฟมิลี่นะครับเข้าไปกดติดตามนะครับสอบถามคอมเมนต์นะครับ กับช่องหลักได้เลยนะครับ สยามช้างยิ้มแฟมิลี่นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วย นะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ไปถามไถ่อาการกันได้ พอควานก็นานๆทีครับผมจะได้อัปเดตนะครับผม ให้กับทุกท่านได้ทราบ ขี้อายครับผมเป็น
ตอนนี้เริ่มสีสีเปลี่ยนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก่อน
เป็นเป็นหนุ่มขี้อายไปแล้วครับผม แต่ยังยังดูผอมอยู่นะครับเหมือนเลขสิบเอ็ดอยู่ครับตอนนี้ ก็ธรรมดาครับผมช้างกินดินนะครับถ่ายท้อง แต่อาหารการกินก็อย่างที่เห็นเลยนะครับกินได้เก่งด้วยนะครับ มีนอนมีนอนกลางวันเป็นบ่
ฮะ
นอนกลางวันนะมันบ่
บอเดี๋ยวนี้ว่ามือใดว่าเขาบ่สบายเถอะขึ้นนอน
อ๋อ
ครับ
ถ้าวันไหนเขาไม่สบายนะครับน้องจะนอนนะครับ
นอน เห็นบ่บ่อยากพยายามบ่บ่บ่ใส่ปลอกหนานะ
หลัก อ๋อ
พยายามจะบ่ใส่เลยตั้งยามคืนตั้งยามแลง
อ่า นอน
บ่ใส่เกือบสองสองปีนี่แหละบ่ใส่เขา
เวลานอนก็จะลำบากเนาะ
แม่นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องถ่าย
อ๋อนะครับ
เขาต้องเซฟเอาไว้นำอย่าเขาบ่มีแห้งขึ้นนะนายลุกขึ้นจริงๆอันตรายได้สั่ง
แม่นเด้อ อันตราย
ครับ
เหมือนช้างบางเชือกก็ ลุกไม่ขึ้นก็เพราะปอกนะครับ
แม่น อย่าว่าสั่นเด้อมันเป็นโลกสวยเด้อครับ
เหมือนนะครับผม
ไม่ได้โลกสวย
โอเคนะครับผมวันนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมนะครับพ่อหนุ่มน้อย กับทีมงานนะครับช้างแดง ถ่ายมามีแต่เชือกช้างแดงทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับผมมีอะไรสงสัยนะครับร่วมพูดคุยสอบถามนะครับอยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกันนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครั
I don't ever slow up, no I don't take shit.
บ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.